<laughs>
ไอ้โทรเกีย
อะไรอ่ะ
ไอ้ชาติหมา
แกไอ้ลูกอุลตร้าแมนทาโร่พ่อแกทำกับกูไว้เยอะมากเลยเอางี้ดีกว่ากูจะกระทืบฝากพ่อมึงแล้วกัน เฮ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันสู้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมามา
สู้ไม่ได้แล้วช่วยด้วย
อ่ามา
แปลงร่างเป็นรถ
อ่าไปรถ
แปลงร่างเป็นรถก่อน
มา
หนีมัน
โอ้
วู้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม For of Fun
อะไรเนี่ยคุณมอส
มาเล่นยังไงคุณแจ๊ดอ่าอ่าผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมากับอุลตร้าวีเคิลหลังจากที่
วู้ วู้
part ที่แล้วเนี่ยรีวิวไปเนี่ยกระแสตอบรับดีเหลือเกิน
โอ้โหแม่เจ้าเอ้ย
จนเราเนี่ยต้องมาทำคลิปรีวิวตัวใหม่อุลตร้าแมนไทกะกับอุลตร้าแมนโทเรเกีย
โอ้โห
สุดยอดเปิดกล่องเลยดีกว่าเสียเวลาชิบหายเลย
เปิดแกะแกะแกะ
ซึ่งกล่องเนี่ยก็มีเหมือนเดิมวิธีการเล่นเอางี้ดีกว่าเราจะเล่นให้ดูเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูกล่องเนี่ยมันจะเสียเวลาชิบหายเลย
อ่ะ โอเค ใช่ใช่
ง่ายๆนะเทปใสๆเนี่ยอ่าเปิดปุ๊บ พอเปิดออกมาเนี่ยอ่า จะเป็น แผ่นฟองน้ำกันแรงกระแทกแล้วก็อุลตร้าแมนไทกะรถยนต์
ถือว่า ถือว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมาก
โอ้โห สุดยอดว่ะโอ้โหโคตรสวย ดูดิดูดิดูดิแม่เจ้าดูดิโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
<laughs> แล้วลายข้างหน้าไปไหนแต่ผมบอกเลยว่าสวยงามมากดูข้างหลังนี่
อ่า
Color Timer ของอุลตร้าแมนไทกะแม่เจ้าผมบอกเลยว่าโคตรสวย
โอ้โห
วิธีการประกอบเป็นรถเนี่ยง่ายมากแค่เอาหัวดันเข้าไปแล้วก็ประกอบปุ๊บปุ๊บเนี่ยเป็นรถแล้ว
เฮ้ยแต่ผมว่าโทโรเกียมันสวยกว่า
เออ
ดูดิดูดิ
และรอบนี้เนี่ยวิธีการเล่นง่ายมาก
ทำยังไงไปไปไปโอเค
ลงกับพื้น กดลงกับพื้นอย่างนี้ เอ้ย
โอ้ย
อ่ะผมเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาหัวลงไปก่อนปุ๊บแล้วก็กดลงกับพื้น เอ
เออ
อเกียร์บ้างโทรเกียร์
ดูดูดู
เอ้
เอ้
ย
ย
วิธีกลับการเป็นรถก็แค่เอาหัวเนี่ยดันเข้าไป แต่โทรเกียร์สวยมากเลย
เออ
อ่า
อ่า
วู้
โอเค
โอ้แล้วเด้งด้วยนะมันเด้งกับพื้นด้วยดูดิมันมีแบบตัวนี้กันแรงกระแทกด้วย
เอ้ย โอเค อ่ายังไงยังไง
อ่าดูนะผมจะลองชนกับชนกับกำแพงนะอ่าลองดูนะอ่ะผมจะชนกำแพง
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหมันเด้งออกได้นะ
โอ้
เหมือนมันเด้งออกเนี่ยนะมันมีสปริงเด้งออกสุดยอดว่ะแต่ว่ารูปร่างของอุลตร้าแมนไทกะเนี่ยมีอยู่สามเขาเห็นนะตรงนี้โอ้โหสวยงามมากโทรเกียร์ก็โคตรสวยผมบอกเลยว่า
อ่า
งามทั้งคู่เลยในราคาสองร้อยห้าสิบบาทผมบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยอยู่ที่เว็บ
โอ้โห
คิดแอนขาย ดอท คอม
แล้วมันเนี่ยไม่มีแค่เท่านี้นะฮะมันมีทั้งสิบหกแบบให้สะสมด้วย
อ่ะ อู้แม่เจ้า
สิบหกแบบคุณมอส
ตต้องรีบไปหาสะสมเลยที่เว็บคิดแอนขายก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวอุลตร้าแมนวีเคิลที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอ้แจ๊ด
บอกเลยว่าสนุกสนานมากแล้วก็เป็นทั้งหุ่นยนต์ได้ด้วยแล้วก็เป็นทั้งรถได้ด้วยก็อย่าลืมไปหาซื้อฮะ สองร้อยห้าสิบบาทในเว็บคิดอ่านขาย
.com
มีเงินอย่างเดียวไม่พอเนี่ย
ต้องฉลาดด้วย
ครับผม
ถึงจะไปซื้อได้
แหม
และวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องย้ำเลยว่ามีทั้งหมด สิบหก แบบด้วยกัน และวันนี้เนี่ยอย่าลืมเนี่ยกดไลค์และ Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วย
ครับผม
ยิ่งกดไลค์เยอะๆเนี่ยยิ่งดี
ไปไปติดตามในเพจคิดอ่านขายไปแล้วก็วันนี้ก็ไม่ไปฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมทุกคนครับวู้
วู้ฮู้
วู้วู้วู้
You saw no tiger, killing on the go no tiger,
ย่า ว้าว
dog in the ground, the go go, body go to see the cute and soy go go to no tiger, killing on the go no 時だ、やかりにせにんない、ないかまい。